สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเคส iPad Pro นะครับยี่ห้อ ESR ตัวนี้เคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่iPad Pro ธรรมดาแล้วก็ iPad Pro M1 ซึ่งตัวนี้ใช้มาแล้วใช้ดีมากเลยนะครับ ผมก็เลย ตอนซื้อมาใหม่ๆตามหายากมากเลย แต่ตอนนี้มีของแล้ว นะครับ ก็จะเป็นแบบใสนะครับ แล้วก็บางมาก 1.5 มิลลิเมตรเองนะครับสำหรับตัว iPad Pro 11 นิ้ว 2024 นะครับ ตัว M4 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้กว่าจะตามหาได้นะครับ ก็จะเป็นเคสแบบใสนะ ผมซื้อมาแบบเคลียร์ ตัวเคสมาแบบนี้ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ราคาก็ถือว่าน่าคบนะครับที่ได้มา ถ้าใครสนใจก็กดตามลิงก์ได้เลย ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะเนี่ย ตัวนี้มันจะแบบทำมาแบบฟิตพอดีเลยนะครับ พวกรูพวกอะไรเงี้ย มันจะทำมา เข้า shape พอดีของตัวชิ้นงานเลย นะครับ ของตัว iPad เลยใส่กิ้งเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงขอบผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีรอยนูนขึ้นมา ตัวนี้เป็น signature ของ ESR เลยนะ มันจะเอาไว้ป้องกันตัวกล้องของตัว iPad นะครับ ตัวนี้ แบรนด์นี้ผมชอบมาก แล้วก็จะมีคำว่า ESR อยู่นะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลย ที่ชอบตัวนี้เพราะว่า มันทำมาแล้วมันเข้าพอดีนะครับ ที่เคยซื้อ iPad มาหลายๆตัวกับiPhone ผมก็ใช้ของ ESR มาตลอดนะครับ ตัวนี้เนี่ย ของผม iPad Pro M4 นะ เห็นไหม ใส่แล้วเข้าขอบพอดีเลย นะครับ อันนี้จะเป็นตัวลายสกรีนของ ไอ M1 นะ แต่ผมชอบลายนี้ไง จริงๆ M4 คือตัวนี้ ผมเอาใหม่ นี่เห็นไหม iPad Pro M4 ตัวนี้เป็น M4 นะ แบบบาง เห็นไหมพอใส่แล้ว พวกรูพวกอะไรอ่ะมันจะพอดีเป๊ะเลยที่ชอบอ่ะที่ซื้อมา เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม รูมันจะเข้าเชฟพอดี นะครับ แล้วก็บางบางมากนะครับ บางแบบ เหมือนไม่ได้ใส่เคสอ่ะ ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย พวกขอบรูลำโพง พวก ปุ่มกดเนี่ยเห็นไหมกดง่าย กดสะดวกนะครับเนี่ยเห็นไหม ปุ่มเปิดปิดกดสะดวกนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าใครสนใจก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัว เคส iPad ESR อ๋ออันเนี้ยที่อยากนำเสนอก็คือเห็นไหมครับ ความใสความเงาแล้วก็จะมีรอยนูน ป้องกันตัว ขอบของ iPad ตัวจอของ iPad กับตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ป้องกันเวลาวางมันก็จะ กล้องไม่โดนนะครับ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็แนะนำเลยนะครับ Case ESR iPad Pro M4 นะครับ แบบบางนะครับ ตัวนี้ ก่อนหน้านี้คือ หามานานแต่ตัวนี้ก็คือใช้ตัวนี้ใช้ยาวเลยนะครับ ได้อีกหลายปี นะครับ ถ้ากดสนใจก็กดตามลิงก์ได้เลยนะครับ